เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo Immortal วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับการที่เราจะหาของ Legendary นะครับ โดยการตี monster สีขาว ก็คือ monster ทั่วไปที่อยู่ตาม map นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปหา Legendary จากดัน หรือว่าตีตามตัวสีฟ้านะครับ หรือว่าตีตามตัวที่เป็นสีส้ม สีน้ำเงิน สีเหลือง พวกนั้นเนี่ยก็มีโอกาส drop นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวขาวเนี่ยนะครับหัวขาว monster ธรรมดาเนี่ยครับก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ถ้าใครดวงดีก็จะ drop นะครับ ถ้าใครดวงไม่ดีก็จะไม่ drop นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเคย drop จาก monster หัวสีขาวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ได้ทำถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งฟาร์มจุด หนึ่งนะครับ ที่ผมเอามาฟาร์ม Legendary นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ map นี้เลยนะ map นี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยเราจะฟาร์มเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีอีก map หนึ่งนะครับ ก็คือ map นี้อ่านี่เลยนะครับ ผมฟาร์มช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เลยวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วก็อีก map หนึ่งก็คือ map นี้อ่านี่เลยนะครับเรียมนะครับ ผมจะฟาร์มตรงนี้นะ warp ตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะเดินมาตีตรงนี้ เราก็วิ่งเข้ามา เราก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ยช่วงนี้ครับวิ่งไปวิ่งมาตีไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาส drop ของส้มนะครับ เนี่ยผมก็ตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีโอกาส drop ของ Legendary นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดถุงมือหรือว่าจะเป็นหมวกหรือเป็นอะไรนะครับ มีโอกาส drop หมดหมดทุก ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีฟ้าสีส้ม นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ย ตัวขาวอ่ะผมเคย drop ค่อนข้างจะบ่อยกว่าเจอตัวสีส้มอีกนะ แต่บางคนก็อาจจะ drop เฉพาะตัวสีส้มอะไรเงี้ยตัวตัวสีขาวยังไม่เคย drop นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าสีขาวนะครับก็คือ monster ธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับ เขาสามารถ drop ได้นะครับ เขาสามารถ drop Legendary ได้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ มีกิจกรรมล่าสุดก็คือเดี๋ยวแถมให้เรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ มีกิจกรรมล่าสุดก็คือเอ่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้อ่านี่เลยอีเวนต์นะครับ แล้วก็ Hungry Moon นะครับ ความหิวของพระจันทร์นะครับ ก็มีมีเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นการสุ่มนั่นแหละ การทำ quest ไปนะครับ แล้วก็สุ่ม quest พอเราได้พระจันทร์มานะครับ เราก็จะไปสุ่มพวกนี้นะ แล้วก็การสุ่มเนี่ยมีโอกาสได้ของ Legendary อีกแล้วนะครับ ในการ random นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมอ่า Hungry Moon แล้วก็ได้พวกกุญจงกุญแจเนาะยี่สิบห้า ดอก อันนี้อีก เก้าสิบ อัน อันนี้อีก หนึ่งร้อยสิบ อันนะครับ อันนี้ แปด อันนี้ เจ็ด เงินอีก หกหมื่นห้าพัน อันนี้อีก ห้า อันโอ้นี้ดีเลยนะ เอาไว้ทำเอาเอ่ออัปเกรดอาวุธอ่าอัปเกรดชุดนะครับ มันจะได้แบบว่าใช้เยอะไง หลังๆมันใช้เยอะแล้วนะครับ ไอ้ขั้นเก้าเนี่ยมันใช้อ่าอย่างละหกขวดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม นะครับ มาทำกันด้วยนะจ๊ะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะ drop หรือเปล่านะครับเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆนี่แหละ นะครับรอติดตามดูแล้วกัน
ครับ อันนี้ก็ได้ของส้มแล้วนะครับ ด้วยการตีมอนสีขาวนะครับ นี่เลย นี่ก็คือชิลปะนะครับ นี่อุ้ยได้พอดีเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเอ่อ Ascent นะครับ ก็สามารถ drop ของส้มได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปสแปมดันรัวๆนะครับ เรา spam Ascent ก็ drop ของเหมือนกันนะครับ นี่ก็เลยเป็นตัววัดนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องมาฟาร์มในดันนะครับ ฟาร์มนอกนอกดันก็ได้
One hour later.
นี่นะครับก็เป็นอันที่สองนะครับที่ drop จาก monster สีขาวนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่า monster สีขาวเนี่ยก็ drop อ่า item สีส้มด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับว่ามอนขาวหัวขาวก็สามารถ drop ของส้มได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็อันนี้นะครับก็คือเวลาเพื่อนๆนะครับ บางคนเนี่ยเขาจะติดการลงดันนะครับ หาของเขียวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการหาของเขียวจริงๆแล้วอะนะครับ มันจะต้องหาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณพารากอน สี่สิบ นะครับ สามสิบ คุณหาของเขียวนะครับ ลงดันหาของเขียวปั๊มเวลนะครับ ทั้งวันนะ มันก็จะผมว่ามันจะได้ผลค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพารากอน หกสิบ หรือ แปดสิบ เนี่ย คุณก็จะต้องเปลี่ยนของไฟเอ่อของเขียวอีกแล้วนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนของเขียวเนี่ย คุณก็ต้องมานั่งลงดันใหม่นะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้ของส้มที่เป็น หก แถวนะครับ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะต้องหาของส้มก่อนนะทุกคน เพื่อเพื่ออะไร เพื่อที่จะดัน ซี อาร์ ให้เยอะๆนะทุกคนนะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดคุณยังใส่สองอ่าอย่างนี้อยู่นะครับสองแถวแบบนี้อยู่นะครับ เนี่ยยังใส่สองแถวแบบนี้อยู่ผมแนะนำนะครับ ให้หาหกแถวแบบนี้ก็คืออ่า status ตรงนี้สามนะครับ แล้วก็ magic ตรงนี้สามนะครับ เป็นหกอย่าไปใส่แบบนี้แล้วก็ไปหาของเขียวที่เป็นแบบ off ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ มันของเขียวเนี่ยมันค่อนข้างหายากโดยที่อ่ามัน drop ง่ายนะครับ แต่มันหา status ที่ drop เป็นหกแถวยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ยัง ซี อาร์ น้อยๆนะครับ ผมแนะนำให้มาหาของก่อนนะครับ โดยการหาของส้มนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงดันนะครับ ไม่ต้องไปเอ่อเขาเรียกอะไร speedrun ที่ดันนะครับ ดันใดดันหนึ่งไม่ต้องทำนะครับ ให้เรามาฟาร์มนอก map นี่แหละนะครับ ฟาร์มอะไรครับพี่นี่เลยนะครับ ฟาร์มเม็ดนี้เลยนะครับ essence นะครับ ฟาร์ม essence เข้าไป ทุกครั้งที่เราไปส่งนะครับสิบเม็ดสิบเม็ดสิบเม็ดวันหนึ่งคุณจะขยันกี่เม็ดก็ได้นะครับวันหนึ่งคุณจะขยันกี่รอบก็ได้ไม่จำเป็นต้องลงสามรอบนะมันลงได้ทั้งหมดแบบไม่มีทั้งหมดอ่ะเออมันลงได้ตลอดอ่ะคุณก็เก็บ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 สิบเม็ดเอาไปแลกสิบเม็ดเอาไปแลกนะครับแล้วก็ฟาร์มมอนไปด้วยมีโอกาส drop ของส้มอีกต่างหากถึงเวลาคุณฟาร์มเอ่อมอนไปด้วยใช่ไหมครับคุณอาจจะได้ของส้ม drop Legendary drop นะครับแล้วคุณก็เอาไอ้เม็ดเนี้ยไปแลกอีกมันก็มีโอกาสที่ Legendary จะ drop อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาของส้มเนี่ยมันสำคัญกว่าของเขียวนะ ไม่จำเป็นต้องไปดูว่าเอ่อของเขียวชิ้นไหน drop ดันอะไรหรือว่าต้องไป drop ของเขียวก่อนอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับของเขียวหาที่เป็นเซตเหมือนกันก็พอแล้วครับหาแค่พอใส่ได้หาแค่พอ status หาห้าสิบบวกอะหรือสี่สิบบวกก็พอแล้วนะครับอย่างเงี้ยสี่สิบบวกหาหาได้ของผมเนี่ยต้องเปลี่ยนเข็มขัดนะครับเพราะเข็มขัดมันอยู่ที่สามสิบเก้านะต้องเอาสี่สิบห้าขึ้นไปนะครับอย่างเงี้ยพอแล้วนะครับอย่างเงี้ยพอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยของเขียวเนี่ยใครมีครบเซตแล้วหรือว่าใครที่มีสองเซตนะครับสมมุตินะผมผมเป็นสร้อยกับ อ่าถุงมือนะครับแล้วก็เท้ากับเข็มขัดใช่ไหมครับ แค่นี้พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งฟาร์มหา speedrun สีเขียวทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นก็ ทำการ หาของส้มอย่างเดียวนะครับหาของ Legendary อย่างเดียวนะครับมาอัพ ซี อาร์ เราก่อนนะครับของเขียวจำเป็นไหมก็จำเป็นแต่ว่าไม่เท่ากับของส้มนะครับเพราะว่าของส้มมันจะ drop ได้ง่ายกว่าแล้วก็มีประโยชน์มากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่กำลังฟาร์ม speedrun ดันเขียวอยู่นะครับก็อย่าลืมมาฟาร์มนอก map ด้วยนะนอก map ตัวธรรมดานี่แหละนะครับตีไปเรื่อยเดี๋ยวก็มีโอกาส drop และได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี อีกนะครับแต่นะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับการที่เราจะมาตีนอก map นะครับเราก็เนี่ยเราก็กด ชวนเขาเข้าปาร์ตี้นะครับ ชวนเขาเข้าปาร์ตี้นะครับเราจะต้องตีทั้งหมดสี่คนเท่านั้นนะครับถึงจะเร็วและเวลเร็วมากขึ้นนะไม่ใช่ว่าเรามาตีคนเดียวนะครับแล้วไม่มีปาร์ตี้เนาะ นะครับประมาณนี้นะครับก็พยายาม ชวนชวนอ่ะชวนชวนคนอื่นเขาไว้นะครับ สมมติว่ามีคนมาตีแถวนี้ใช่ไหมเราก็ชวนชวนชวนให้ครบสี่คนเนาะมันจะได้ buff เอ่อ gem drop นะครับเป็น gem ที่สามารถเอาไปขายได้นะครับแล้วก็ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าสามารถ drop สมมติเพื่อนเราตีตัวส้มแล้วเราไม่ได้ตีเนี่ยมันมีโอกาสเราที่เราจะได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาฟาร์มนอก map กันบ้างนะครับอย่าไป speedrun ที่ดันเขียวอย่างเดียวนะครับเสียโอกาสไปเยอะมาก นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะจ๊ะมาฟาร์มกันนอกดันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ของเราก็คือ OverTopup นะครับร้านเติมเกมราคาถูกนะครับสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับเกม Diablo นะครับก็รับเติมนะถูกมากๆนะครับใครที่อยากจะเติมเกมงบประมาณที่จำกัดนะครับก็นี่เลยร้าน OverTopup นะครับเพราะว่าเติมแล้วมันคุ้มไงนะครับเติมแพ็คหนึ่งแล้วก็อาจจะเพิ่มเงินอีกนิดนึงได้อีกแพ็คหนึ่งแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปกดสดให้มันเปลืองเงินนะครับโอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ